ในช่วงนี้กับเจี๊ยบปึงบวยนะครับ เทปพิเศษของเราจะพาคุณไปชิมอาหารต่างประเทศกันนะครับ พร้อมกับบางเทปเนี่ยจะมี guest พิเศษไปกับเราด้วยอ้าวเป็นเซเลบดาราก็จะไปชิมอาหารพาคุณไปชมกันเลยว่ามันอร่อยมันเด็ดดวงขนาดไหนนะครับ ติดตามให้ดีฮะไม่ว่าจะเป็นในเอเชียของเราเองญี่ปุ่นก็อาหารอร่อยอ้าวเกาหลีก็เรียกว่าเด็ดนะครับ ไปกันถึงยุโรปอเมริกาอ่ะถ้าเผลอๆเราพาคุณไปแอฟริกาเลยด้วยซ้ำนะครับ ติดตามให้ดีกับเจี๊ยบปึงบวยครับ อ้าวเป็นยังไงล่ะฮะ วันนี้เมนูอาหารที่เราพาคุณไปชมกันโอ้โห เด็ดๆทั้งนั้น ติดตามคราวหน้าด้วยนะครับ ว่าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครที่จะพาคุณไปชิมอาหารไปเจี๊ยบปึงบวยกันแบบนี้อีกนะฮะ ติดตามคราวหน้าให้ดีครับ
กลับมาสู่ช่วง My Kitchen นะครับ ข่าวร้อน ข่าวเด็ด ข่าวดังสุดสัปดาห์ พร้อมเชิญแขกรับเชิญที่ตกเป็นข่าวมาร่วมทำเมนูเด็ดทางรายการ ส่วนจะเป็นใครนั้นติดตามชมได้เลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Hang Out นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำกิจกรรมเพื่อสุขภาพกิจกรรมหนึ่งซึ่งเป็นกิจกรรมสำหรับคนรุ่นใหม่ เป็นกิจกรรมที่กำลังอินเทรนด์มากในปัจจุบันนั่นคือการปั่นจักรยานนั่นเอง วันนี้เราจะไปปั่นกันที่สวนรถไฟจะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
เอาละครับกลับมากับช่วงต่อไปกับภาพยนตร์ที่เพิ่งเปิดตัวไปอย่างขุนพันธ์เรามาดูกันว่าเหล่าเซเลบและเหล่าดาราของเราจะไปร่วมงานกันหนาแน่นขนาดไหนตามผมไปดูเลยครับ
พวกมึงสัญญาว่าจะเลิกเป็นโจร ไปบวชซะ กูสาบานว่าจะจับเป็ดพวกมึง
เอาละครับ อย่าลืมติดตามชมช่วงท้ายของรายการนะครับ อาทิตย์นี้เรามาดูกันว่าเราจะบุกไปมหาวิทยาลัยไหน และหาดาวเดือนของคณะไหนกัน พร้อมอัปเดตแหล่งแฟชั่นต่างๆ ก่อนจะตบท้ายด้วยกิจกรรมสนุกๆ ของทางรายการ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook หรือ Instagram แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ